เกาะพะงันนะ ครับลูกค้าจากเกาะพะงันครับส่งกางเกงยีนนะครับเป็นขาสั้นนะมาแก้ไขนี่ก็เป็นแก้เอวอย่างดีแล้วก็ไล่สะโพกไล่ ไปหมดทั้งตัวเลยอะ reset ว่างั้นเถอะ แล้วก็ตัวนี้กางเกงช้างนะครับผ้าฝ้ายขยายเป้าเนาะก็แล้วแต่ลูกค้าสั่งงานตัวนี้จะเป็นซิปซ่อนอย่างดีครับผม นะก็ลูกค้าส่วนใหญ่ก็ คือลูกค้าคิดว่าช่างหนึ่งอะแก้ทรงยีนอย่างเดียวไอ้จริงช่างหนึ่งทำได้ทุกอย่างแหละอันนี้เป็นงานผ้าเนาะก็จัดมากันแล้วกันช่างหนึ่งก็จัดให้นะครับตัวนี้จะเป็นเสื้อที่ลูกค้าตัดคอตัดแขนมาเรียบร้อยแล้วให้ช่างหนึ่งกุ้นแล้วก็ม้วนริมอะว่างั้นเถอะให้กับ2ตัวเนาะ ลูกค้าจะใส่สบายๆใส่บนเกาะแบบไม่ร้อนไม่ร้อนเนาะเนี่ย2ตัวช่างหนึ่งก็จัดให้นะครับ แล้วก็จะมี อะไรนะผ้าปูที่นอน มาใส่ยางยืดใหม่นะครับประมาณ4จุดหัวมุมแล้วก็เลื่อนมีการเลื่อนลูกค้า mark มาให้เรียบร้อยแล้วช่างหนึ่งก็จัดให้ครับทำให้แน่นๆชับๆอะไรประมาณนั้นนะครับก็ขอบคุณลูกค้าจากเกาะพะงันที่ไว้วางใจช่างหนึ่งแล้วเข้ามาใช้กันเดี๋ยวช่างหนึ่งจะส่งกลับไปให้นะครับก็ส่งทางเรือนอนนะ ช่างหนึ่งกำลังจะไปส่งของให้ลูกค้าเกาะเต่า เกาะเก่าเต่าพะงันเตรียมพร้อมเกาะพะงันนะ รอแป๊บนึงครับกำลังไปส่งนะครับจะฝากที่ท่าเรือนอนเกาะเต่าเนาะ ไปส่งไปรษณีย์นี่บ้านดอนสุราษฎร์ธานีครับวันนี้ก็คึกคักเนาะถูกหวยกันทุกคนเนาะคนก็คึกคักอยู่นั่นแหละช่างหนึ่งกำลังไปตรงที่ ริมแม่น้ำตาปีนะท่าเรือนอนเกาะก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยตลอดเวลานะตัวเมืองบ้านดอนนะครับก็นี่ในซอยหลัง ธนาคารกรุงเทพตัวนี้จะมีร้านขายขนมจีนอยู่เดี๋ยวหนึ่งช่างหนึ่งต้องมาจัดสักหนึ่งชุดครับแล้วก็มาที่ศาลเจ้าตรงที่ หน้าเรือนนอนเนาะท่าเรือนอน อย่างเนี้ยเดี๋ยวเราข้ามถนนไปทางนู้นกันไปส่งได้เลยเนี่ยเห็นไหม เรือเกาะพะงันเรือเกาะเต่าจอดอยู่ตรงนี้ครับ ติดถนนเลยกลางบ้านดอนสุราษฎร์ธานีเลย นี่ วันนี้น้ำใสมากเลยอ่ะ ช่างหนึ่งอยู่ที่ท่าเรือนอนครับบ้านดอนสุราษฎร์ธานีเนี่ยเรือเกาะเต่าเกาะพะงันจอดอยู่ตรงนี้ ลำนี้เห็นไหม นี่ฝั่งนู้นก็มีลำใหญ่ด้วย ส่งให้แล้วครับนี่นะ <laughs> ขอบคุณครับ